โรงเรียนบ้านคูเมือง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเมืองเกษตร อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 สีประจำโรงเรียนสีเขียวขาว อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย ภายการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการอนันต์รัตน์สันเทีย โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 17 ท่าน
ความเป็นมาของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ปัจจุบันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันถือได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย ซึ่งปัญหานี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะหมดไป อีกทั้งยังทวีความรุนแรงและซับมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ความทันสมัย มีระบบการบริหารราชการสมัยใหม่ มีการรณรงค์จากองค์กรของรัฐ หรือองค์กรอิสระต่างๆ ที่เห็นพ้องกันว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่นำไปสู่ความยากจน และเป็นอุปสรรคขัดขวางการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง กระทรวงศึกษาธิการจึงได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเข้ามาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ทั้งนี้ในการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรดังกล่าว ให้มุ่งเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความหมายและขอบของการกระทำทุจริตในลักษณะต่างๆ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ความเสียหายที่เกิดจากการทุจริต ความสำคัญของการต่อต้านการทุจริต เพื่อปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ให้ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสู่ห้องเรียน หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของโรงเรียนบ้านคูเมือง ได้บูรณาการการเรียนการสอนกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และบูรณาการการเรียนการสอนกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ ซึ่งได้จัดเป็นกิจพัฒนาผู้เรียน และบูรณาการกับวิถีชีวิตในโรงเรียน โดยมีผู้บริหารและคณะครูได้ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา คู่มือ แผนการจัดการเรียนรู้ ประชุมครูทุกคนในโรงเรียน เพื่อชี้แจงถึงการจัดกิจกรรมในห้องเรียน มอบหมายให้มีการนิเทศติดตามการสอนครูในโรงเรียน อีกทั้งยังมอบหมายผู้รับผิดชอบหลักในกิจกรรมนี้ เพื่อจัดทำรายงานและสรุปผลการใช้หลักสูตรด้านทุจริตศึกษาของโรงเรียน
การจัดกิจกรรมตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ครูผู้สอนทุกชั้นจัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ของแต่ละชั้น โดยจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเรียนรู้และความร่วมมือ เน้นทักษะกระบวนการคิด การเรียนรู้แบบ Active Learning โครงงาน และอภิปราย ซึ่งแต่ละชั้นมีการจัดกิจกรรมยากง่าย ตามระดับชั้นของตนเอง เป็นหน่วยการเรียนรู้จำนวน 4 หน่วย ดังนี้
หน่วยที่ 1 การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม โดยโรงเรียนจัดกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับชุมชน และทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงผลประโยชน์ส่วนรวม นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมออมเงินเพื่ออนาคต เป็นการตระหนักถึงผลประโยชน์ส่วนตน
หน่วยที่ 2 ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต การทำเวรประจำวัน ครูมีการตรวจเวรประจำวันเพื่อให้นักเรียนเกิดความละอายต่อการทุจริตในการทำเวร เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การสอบ ครูมีการสังเกตพฤติกรรมนักเรียนทุกครั้งที่มีการสอบ เพื่อวัดความซื่อสัตย์ของนักเรียน การเข้าแถว มีการเข้าแถวส่งงาน การเข้าแถวรับอาหาร รวมไปถึงการเข้าแถวเข้าห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติตามมารยาททางสังคมได้อย่างถูกต้อง การรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ครูมีการบันทึกการส่งงาน เพื่อให้นักเรียนละอายต่อความไม่รับผิดชอบของนักเรียน
หน่วยที่ 3 สตรอง การหยั่งรู้และการตระหนักรู้ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักรู้ถึงปัญหา และภัยร้ายแรงของการทุจริต ประพฤติมิชอบ ภายในชุมชน ประเทศ โดยครูเป็นผู้ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์การทุจริตที่เกิดขึ้น ความร้ายแรง และผลกระทบต่อระดับบุคคลและส่วนรวม
หน่วยที่ 4 พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม การเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่น เช่น กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน การเลือกตั้งหัวหน้าห้อง และการปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตย การปฏิบัติตามกฎระเบียบกติกาของห้องเรียนและโรงเรียน ความรับผิดชอบต่อโรงเรียนและสังคม เช่น การร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียน ชุมชน และสังคม
การวัดและประเมินผลหลักสูตร การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาใช้ในห้องเรียน มีการวัดและประเมินผลเพื่อให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร 4 สาระการเรียนรู้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วได้ประเมินตามสภาพจริง โดยใช้การสังเกตพฤติกรรมและคุณลักษณะอันประสงค์ นอกจากนี้ยังประเมินจากการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่มีรายละเอียดอยู่ในแผนการจัดการเรียนรู้ของแต่ละชั้น และนักเรียนโรงเรียนบ้านคูเมือง มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ร้อยละ 89.20 ตามคุณลักษณะผู้เรียน 5 ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ